เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเรียวเซตโตกันอีกแล้วนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูการ review เกี่ยวกับรถคันนี้นะครับก็คือรถคันที่อยู่ด้านหลังผมนี่เองก็คือเจ้า Angel Wing คันนี้นั่นเองนะครับต้องบอกกันเลยว่าเจ้ารถ Angel Wing คันนี้นะครับก็คือรถที่ผมเนี่ยเรียกว่าตกหลุมรักมาตั้งแต่แรกเห็นเลยฮะตอนที่ผมกำลังเลือกเลือกดูว่าอยากจะได้รถคลาส B คันไหนเนี่ยก็สะดุดกับเจ้า Angel Wing คันนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้ารถ Angel Wing คันนี้นะครับเป็นรถที่ได้จากกิจกรรมช่วงตรุษจีนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้แลกรถคันนี้นะครับก็เรียกว่าแสดงความเสียใจกับท่านด้วยนะครับเพราะว่าท่านได้หมดสิทธิ์แล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้กิจกรรมได้จบลงไปแล้วนั่นเองนะครับโดยรถคันนี้นะฮะก็คือช่วงกิจกรรมนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการเก็บสะสมชิ้นส่วนนะฮะแล้วก็เอาไปแลกเป็นรถนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้แลกแบบถาวรมาแล้วนั่นเองครับซึ่งรถคันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ตัวเกมเนี่ยแจกให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสได้ใช้กันแบบฟรีๆนะครับมันจึงเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่มีหลายคนถามว่ามันดีหรือเปล่านะครับมันดีไหมนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็อยากจะบอกว่ามันเป็นรถที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมชอบรถคันนี้มากนะแล้วผมก็ไม่อยากให้คนอื่นใช้รถเหมือนผมนั่นเองนะฮะซึ่งรถคันนี้เนี่ยผมแลกมาใช้ก่อนนะฮะตอนที่ได้แบบแลกได้สิบวันนะก็เอามาใช้ก่อนสิบวันนั่นเองนะฮะช่วงนั้นนี่เรียกว่าผมนี่เปรมมากเลยเพราะว่าใช้รถคันนี้อยู่คนเดียวนะบางคนหลายๆคนเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้รถคันนี้กันนะครับแต่พอหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยแลกรถถาวรคันนี้ได้แล้วนะครับเรียกว่ารถคันนี้นี่ได้ว่ามีเกินถนนนะบางทีเข้าไปเล่นเนี่ยหกคันเป็นรถคันนี้หมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่หลายๆสำนักเขาชื่นชมมาว่ามันเป็นรถที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้สรุปแล้วดีหรือไม่อย่างไรนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูเรื่องรูปร่างหน้าตากันบ้างดีกว่านะครับอยากจะบอกว่าเจ้า Angel Wing คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นคันที่ผมเนี่ยชอบมากๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือสีรถครับสีรถนี่มันเป็นแบบสีม่วงนะครับตัดกับดำนะครับมีแบบตัดขาวนิดนึงด้วยนะครับก็จะเป็นแบบม่วงดำขาวอ่านะครับก็จะดูเท่นะฮะมีเบาะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยสีแดงนั่นเองครับแต่ไอที่สะดุดเลยก็คือสีม่วงนี่แหละครับแล้วก็ไอตรงหน้ารถเนี่ยมันดูแบบมันดูมีความเป็นหุ่นยนต์หน่อยๆเนี่ยมันดูแบบเท่นะครับมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีแบบเป็นร่องอะไรเงี้ยมันดูเท่นะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่หลายๆคนเนี่ยชอบมากๆเลยครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับก็คือกระจกมองข้างของ Angel Wing นี่เองนะฮะ อ่าสังเกตดีๆนะครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆกับเฟรมนะครับวนจากกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ลากยาวไปที่ด้านหลังนะครับเป็นปีกนั่นเองนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มันชื่อ Angel Wing นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าเท่ระเบิดระเบ้อนะฮะเป็นโทโบนะครับสามอันนั่นเองนะครับที่เรียงกันนะครับ อ่า แล้วก็มีไฟท้ายสีแดงนะครับมันทำให้รถคันนี้เนี่ยดูคูลมากๆเลยครับโดยรถ Angel Wing คันนี้นะครับก็มีคำแนะนำรถมานะครับบอกว่าออกแบบให้ล้อเนี่ยเอียงกว่า ยี่สิบ องศาทำให้รถคันนี้เนี่ยพาคุณ drift ได้ราวกับปีกนางฟ้าบนท้องถนนเรียกว่าเปยมาได้ดีนะฮะมาดูค่า status กันบ้างครับค่า status อันนี้นะครับตอนแรกที่เราเริ่มเล่นกันเนี่ยสำหรับคนที่ใช้ เค ยี่สิบสี่ โดฟหรือว่ารถอย่าง Big Q นะฮะก็จะรู้สึกเกิด question ว่าเฮ้ยรถคันนี้มันดีจริงไหมนะฮะเพราะว่าค่า status ของมันเนี่ยจะไม่เน้นไปทางด้าน drift เหมือนกับรถสามคันที่ผมได้ยกตัวอย่างมานั่นเองนะครับโดยคันนี้นะครับจะมีค่าชนที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ค่าเลี้ยวเนี่ยสูงนะครับก็คือสูงพอๆกันนะครับอาจจะเท่ากันด้วยนะเผลอๆถ้าดูจากภาพนะครับส่วนค่า drift ของมันเนี่ยก็เยอะรองลงมานะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นไปทางค่า drift เหมือนกับรถคันที่ผมได้กล่าวไปนะครับแล้วส่วนค่า Accel N-Tank Tether ไอ้พวกนี้เนี่ยเรียกว่าน้อยมากๆเลยครับถ้าเทียบกับด้านอื่นๆนะฮะมันเลยทำให้เราเกิดคำถามว่าเฮ้ยสรุปรถคันนี้เนี่ยมันน่าใช้ไหมดีหรือเปล่านะฮะมันสวยแต่รูปจูบไม่หอมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันใน review นะครับด้านคุณสมบัติพิเศษนะฮะก็รถคันนี้ก็เป็นรถคลาส B นะจึงไม่มีคุณสมบัติพิเศษนั่นเองครับมาดูในเรื่องการปรับแต่งเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ มาเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับอยากจะบอกว่าเจ้ารถคันนี้นะครับเรียกว่าการปรับแต่งของมันเนี่ยถามว่าเยอะไหมคือระดับขั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าเรื่องของการเลือกสายเนี่ยค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับโดยในส่วนของเครื่องยนต์นี้นะครับจะอัพได้ถึงสิบสองขั้นนะครับโดยค่าสูงสุดของสายเครื่องยนต์อันนี้นะฮะก็คือความเร็วสูงสุดของรถนะครับก็จะบวกถึง สองจุดห้า นั่นเองนะครับแล้วก็บวกอันเดียวเลยนะฮะไม่มีบวกอันอื่นเพิ่มเติมเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับมาในถึงของด้านการขับเคลื่อนนะครับการขับเคลื่อนเนี่ยก็จะบวกความเร็วสูงสุดหนึ่งนะครับแล้วก็บวก Nitro Power แล้วก็บวก Basic Power นั่นเองนะครับก็มีให้อัพเก้าขั้นนะครับแล้วก็มีสายเดียวไม่มีการแยกสายใดทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงนี้ก็มีให้อัพถึงสิบสองขั้นเช่นกันนะครับโดยมันจะเน้นไปที่ Nitro Power นะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดของ nitro แล้วก็มีการบวกระยะเวลาของ nitro ด้วยนะครับก็มีสายเดียวแบบไม่มีการแยกสายอีกเช่นกันครับในส่วนของโทโบนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ารถคันนี้นะครับในส่วนของโทโบเนี่ยเป็นเพียงส่วนเดียวนะครับที่มีการแยกสายกันเกิดขึ้นนะครับโดยเราจะมาดูทางซ้ายนะครับทางซ้ายนี้นะครับจะเน้นไปที่ Quick Boost Power นะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดของ Mini Boost แล้วก็มีระยะเวลาของ Quick Boost นะครับที่บวกขึ้นมานั่นเองนะครับเรามาดูทางด้านขวานะครับด้านขวาเนี่ยจะบวกเหมือนกันเลยครับก็คือบวก Quick Boost Power นะครับแล้วก็บวกความเร็วสูงสุดของ Mini Boost นะครับแต่จะต่างกับทางด้านซ้ายก็คือมันจะไม่บวกเรื่องของระยะเวลานั่นเองนะครับอ่าก็คือบวกเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านขวาเนี่ยจะบวกมากกว่านะครับแล้วก็ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยจะบวกน้อยกว่านะครับแต่จะมีเรื่องของระยะเวลาเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็ใช้ไปทางซ้ายนะครับถ้าจะดูแบบ logic ง่ายๆนะคือมันมีบวกหลายอย่างก็เลยเรียกอันนี้กับอีกอันนึงบวกน้อยกว่านะแต่บวกไปเยอะนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ชอบสิ่งที่เรียกว่าความสมดุลนั่นเองนะก็เลยเน้นไปทางด้านซ้ายนะครับส่วนใครจะหนักแน่นหน่อยนะก็เน้นอัพไปทางด้านขวาเลยก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับถ้าคิดว่าเรื่องของระยะเวลา Quick Boost ไม่สำคัญนะครับก็ มาทางขวาเลยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับ ในส่วนของ End Tank นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างมีให้อัพน้อยนะครับ มันจะเน้นไปที่ความเร็วสูงสุดของรถนะครับ บวกอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ charge time บวก หก แล้วก็ Basic Power นั่นเองนะครับ ส่วน End Tank เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างบวกน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าจะเพิ่มอีกสักนิดหน่อยก็คงจะดีนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไม่มีสายให้โยกกันเท่าไหร่นะครับสำหรับการปรับแต่งรถคันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างปรับแต่งง่ายนะครับ อัพอัพไปเลยครับ อัพไปให้เต็มนะฮะ เดี๋ยวก็ใช้ได้เองนะฮะก็จะมีเรื่องส่วนของโทโบที่อาจจะต้องแบบอ่ะเลือกซ้ายเลือกขวากันนิดนึงนะฮะ แต่ว่ามันก็บวกเหมือนกันนะครับ บวกค่าเหมือนกันเลยนะ ก็ไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับแต่งได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะสำหรับผมนะครับ มองว่าอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ ก่อนที่ผมจะให้ไปดูภาพ gameplay นะครับ ผมขออนุญาตตัดมาบรรยายเกี่ยวกับความรู้สึกระหว่างใช้หรือว่าก่อนใช้เจ้า Angel Wing คันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปให้ดูภาพ gameplay แล้วก็ไปขยายในส่วนนั้นเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปว่ารถคันนี้ควรใช้ไม่ควรใช้นะครับ อย่างแรกครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าผมเนี่ยชอบรถคันนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเท่นั่นเองฮะพอเรารู้สึกว่ารถเราเท่เนี่ยเราก็อยากจะขับรถคันคันนั้นใช่ไหมฮะอ่าทีนี้เรื่อง status เนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยนะตอนแรกว่ารถมันจะเป็นยังไง ผมมองว่าถ้ารถมันเท่เราชอบเดี๋ยวเราก็ขับได้เองแหละอ่าผมมองแค่นี้เลยนะฮะตอนแรกแล้วผมก็แอบสบายใจเบาๆด้วยความที่ค่า status มันเนี่ยมันต่างจากคันที่คนอื่นเขาแนะนำนะก็คือค่า diff มันน้อยนะครับก็เลยสบายใจว่าเออคงไม่มีคนใช้หรอกรถคันนี้นะฮะก็เลยตามนั้นนะฮะก็เลยเอามาใช้นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมตัดสินใจเอามาใช้ เพราะว่าถ้าดูจากรถคันที่มีคนหมายปองเยอะอย่างซาก้าเนี่ยถ้าเทียบกับรถอย่าง Big Q ที่มีค่า diff เยอะเนี่ยรถอย่างซาก้าก็จะมีค่า diff ที่น้อยกว่านั่นเองนะครับแต่ก็ห่างกันไม่เยอะหรอกนิดหน่อยนะครับแล้วผมก็สังเกตได้ว่ารถ class A หลายคันเนี่ยก็บางคันก็ไม่ได้เน้นไปที่ด้าน diff นั่นเองผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราใช้รถคันที่มีค่า diff มากๆเนี่ยเราอาจจะชอบรถแบบนั้นจนแบบว่าเราไม่อยากจะใช้รถคันที่ไม่มีค่า diff เยอะเลยนะเองนะฮะผมก็เลยถือโอกาสนะครับเอารถ Angel Wing เนี่ยนะครับเอามาเป็นตัวฝึกเพื่อในอนาคตนะครับผมได้รถ class A เจ๋งๆมาแต่ว่าค่า diff มันน้อยนะฮะจะได้ใช้ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของการใช้จริงเนี่ยถ้าสมมติว่าใครจับรถอย่าง เค ยี่สิบสี่ มาก่อนนะฮะก็จะรู้สึกว่ารถคันนี้มันนิ่มๆนะครับคือคำว่านิ่มนี่คือเหมือนสัมผัสมันจะแบบว่ามันจะเบากว่า เค ยี่สิบสี่ นะฮะ เค ยี่สิบสี่ มันจะรู้สึกแบบว่ากระโชกโคกฮากกว่านี้นิดนึงนะครับทางด้านการออกตัวเนี่ยผมมองว่า Angel Wing ก็ทำได้ดีนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะพุ่งไปได้ไกลนะครับแม้ว่ามันจะพุ่งไปไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะครับในส่วนของการ drift เนี่ยถึงเวลาใช้จริงก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาครับเพราะว่าแม้ว่าค่า diff จะน้อยแต่ว่าด้วยความที่รถมันเลี้ยวดีนะฮะก็เลยเหมือนว่าทำ drift ได้อยู่นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะสำหรับช่วงแรกๆถ้าสมมติว่าใครเอารถคันนี้มาใช้นะครับก็คืออันนี้ส่วนตัวผมความรู้สึกผมมองว่ารถ Angel Wing เนี่ยมันเหมือนกับว่ารถคันนี้เนี่ยขับเคลื่อนด้วยล้อหน้าก็คือเวลาที่เรา drift นะฮะสังเกตว่าตูดมันจะปัดๆนะฮะก็คือสมมุติว่าถ้าสมมติว่าใครชิดขอบเนี่ยแล้วทำการ snap เนี่ยรับรองครับไม่พ้นนะตูดชนขอบสนามก่อนแน่นอนครับต่างกับพวกอ่า เค ยี่สิบสี่ นะที่เวลาทำ snap เนี่ยแล้วเหมือนว่ารถมันจะโดนดันไปข้างหน้านั่นเองนะครับแต่ก็เพราะว่าไอ้ความรู้สึกที่เหมือนว่ารถมันเวลา drift แล้วก้นมันปัดเนี่ยแหละฮะมันเลยทำให้เวลาที่เราเข้าโค้งพวกทางลัดหรือว่า พวกทางที่เป็นรูปตัว U อย่างเงี้ยฮะมันทำให้เรารู้สึกว่าไอการเข้าโค้งเนี่ยมันเข้าได้ค่อนข้างดีอะแล้วมันก็ชิดขอบวงในได้ค่อนข้างดีด้วยนั่นเองนะครับแต่ด้วยความที่รถมันไม่ได้มีค่า drift ที่สูงนะฮะเวลาที่เรา drift เนี่ยเพื่อที่จะเข้าวงในเนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือนเราต้อง drift ล่วงหน้านิดนึงนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าความเร็วไม่ได้แล้วจังหวะมันไม่ดีเนี่ยมันก็พลาดชนขอบนั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าค่าชนรถคันนี้จะเยอะเนี่ยแต่ในกรณีที่มีรถเบียดมามากๆนะฮะแล้วก็ชนเราเยอะๆเนี่ยแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปติดขอบสนามอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่รถเราหยุดเนี่ยเรียกว่าโอ้โหเป็นจุดจบของ Angel Wing นะฮะเพราะรถคันนี้เนี่ยค่า Accel นะฮะหรือว่าค่าการขับเคลื่อนของมันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเวลาที่มันหยุดแล้วเนี่ยเวลามันจะไปต่อนะมันค่อนข้างกับใช้เวลาเคลื่อนตัวค่อนข้างนานนะฮะกว่าจะทำความเร็วสูงสุดได้นั่นเองนะครับคือถึงแม้ว่ารถเราจะชนดีนะแต่ก็ไม่แนะนำว่าให้เอาไปชนกับใครอยู่ดีนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าชนแล้วหยุดเนี่ยเราเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับยิ่งสมมุติว่าถ้าเราเล่นโหมด item เนี่ยหรือว่าโหมด Battle Mode เนี่ยแล้วเรานำที่หนึ่งแล้วโดน ยู เอฟ โอ เนี่ยนะฮะโอ้เรียกว่ากว่าจะฟื้นตัวเรียกว่านานครับแต่ถ้าสมมุติว่าเล่นโหมด Racing เนี่ยแล้วนำอยู่ที่หนึ่งฮะพูดได้เลยว่าไปได้เรื่อยๆนะฮะไม่มีติดขัดนะอย่าชนอย่าหยุดก็พอครับอันนี้นะครับผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในกรณีที่ผมเนี่ยทำการ drift ไม่พ้นนะฮะแล้วก็ชนกับขอบสนามนั่นเองครับเปี้ยงแล้วดูเวลามันเคลื่อนตัวนะฮะเนี่ยก็จะออกช้ามากๆเลยครับด้วยความที่รถมันอัตราการเร่งต่ำนะครับเวลาที่สมมุติว่ารถมันหยุดแล้วเนี่ยเวลาที่มันจะทำความเร็วสูงสุดเนี่ยมันอาจจะต้องอาศัย boost หรือว่าใช้เวลาออกตัวค่อนข้างนานนั่นเองครับ ส่วนอันนี้นะครับผมจะให้ดูตัวอย่างการ drift ของมันนั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าค่า drift มันจะไม่มากนะครับแต่พอเวลาเรา drift เนี่ยเราเข้าวงในลองดูนะครับ drift อย่างคมอยากจะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเริ่มใช้จนชินแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่ drift สนุกมากเลยครับ ถ้าไม่ชนแบบเมื่อกี้นะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยค่อนข้างดีครับเล่นค่อนข้างสนุกเลยนะครับคือเวลา drift เวลาอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าลุ้นมันลุ้นตลอดเวลาที่เรา drift นะฮะแต่ส่วนตัวผมผมมองว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้ยากครับอารมณ์เหมือนว่าถ้าอยากจะขี่นางฟ้าก็ต้องแบบแน่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะควบคุมยากนะครับแต่ถ้าควบคุมได้ดีแล้วเนี่ยสนุกมากๆครับแล้วผมก็แอบรู้สึกส่วนตัวด้วยว่า nitro หรือว่า mini boost ของมันเนี่ยค่อนข้างจะมีเวลา boost ค่อนข้างน้อยฮะถ้าถามผมว่าควรเอามาเล่นไหมผมบอกตรงนี้เลยครับว่าไม่ต้องเอามาเล่นนะเอาไปเก็บไว้เลยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ใช้รถคันนี้คนเดียวนะฮะล้อเล่นนะครับจริงๆแล้วมันเป็นรถคันที่ดีครับดีมากๆครับโดยเฉพาะเวลาการเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรเนี่ยฮะแต่ถ้าพูดถึงจะเปรียบเทียบกับคันอื่นๆเนี่ยผมก็แอบมองว่า เค ยี่สิบสี่ อาจจะดีกว่านิดนึงนะครับในบางด้านทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากให้ทุกคนเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับลองไปพิจารณากันดูนะครับว่าควรใช้กันไหมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับถ้าไม่อยากเล่นเกมนี้คนเดียวเหงาๆก็หาเพื่อนซิ่งได้ที่ Community Speed Drifter Thailand และอย่าลืมกดไลค์เพจ Speed Drifter Fan เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและแก๊กตลกกันนะครับ